โครงหลังคากันขึ้นหมดแล้วเหมือนกัน คือขึ้นพร้อมกันอะทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างๆก็คือขึ้นหมด
เอ่อครัวที่ดีก็คือต้องตรงตามใจลูกค้าใช่ไหมคะสมมติว่าลูกค้าใช้ไปแล้วเกิดมันเป็นรอยอุบิเหตุจริงเรามีบริการ
อ่าอ่าจริง
service ให้ใช่
เหมือนอู่ซ่อมรถอะครับถอดมาเคลมได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะถอดมาได้
เอออันนี้ดีจัง
ใช่นี่แหละไม่มีคนรู้
อืมหลังจากไม่ได้มาแป๊บเดียว โครงหลังคานี่ขึ้นมาแล้วโอ้โห เร็วมากเลยดู วันนี้เขาก็ยังทำงานอยู่นะ จริงๆอ่ะวันนี้เด็กๆมาด้วยเดี๋ยว พามา นี่ โอ้ ให้อยู่ในรถ ร้อน <laughs> ร้อนไม่ตอง อยู่งี้ไปก่อนนะเย็นๆเดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่งนะ
เออเข้า week ที่สามแล้วของการทำบ้านก็เลยมาดูกันอีกทีนึง week แรกก็คือมาถึงแล้วก็แบบ พื้นก็คือทำใหม่หมดเลยแต่นี่ก็คือแบบ
อืมพื้น
หายไปหมดแล้วแป๊บเดียวอาทิตย์เดียวอ่ะ week เดียวก็คือปูพื้นใหม่เสร็จหมดแล้ว นี้ไปดูโครงหลังคากันขึ้นหมดแล้วเหมือนกันคือขึ้นพร้อมกันอะทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างๆก็คือขึ้นหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังช่างกำลังเอ่อก่อกำแพงที่ตรงส่วนที่เราต่อเติมกันทำห้องครัวไปดูกัน นี่โครงหลังคามาแล้วของเรามันจะสูงกว่าแบบนิดนึง เออเพราะว่าเราจะทำหลังคาสองชั้น ฝ้าของเราจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดหรือสองเมตรแปดเนี่ยเออจำไม่ได้ แล้วก็คืออยากให้สูงหน่อย แล้วก็ตอนนี้ใส่รางน้ำฝนเลยรอบบ้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลังคาก็จะมาของเราเป็นเออสีขาวขุ่นอีกชั้นหนึ่งก็คือลงมาทำเป็นเหมือนอะคริลิกขุ่นก็คือขุ่นขุ่นสองชั้น ที่ใจจริงอ่ะตอนแรกอยากจะให้ข้างบนเป็นใสแต่ว่ากลัวร้อนมากสุดท้ายก็เลยได้ข้างล่างเป็นอะคริลิกเป็นสีขุ่น ตอนนี้ก็ให้เขาฉาบไปให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะเอาเอ่อ เอ่อบิวครัวเข้ามาวัดพื้นที่และอันเนี้ยสำคัญมากเพราะก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ครัวของ LAVAREDO นะคะก็เขาเป็นเจ้าที่ built-in ครัวตู้หลายๆสิ่งในบ้านเนี่ยแหละแล้วก็เราไปเจอกันที่งานเออสถาปนิกกันมาแล้วก็มัดจำอะไรเรียบร้อยวันนี้จะมา ดูกันแล้วก็มาเลือกว่าจะใช้ เป็นแบบไหนเป็น material อะไรอะไรยังไงบ้าง
จะเหมือนครัวในฝันที่คิดไว้ไหม
ใช่ ใช่เพราะเราเลือกกันมาเยอะมากแต่สุดท้ายโอเคเจ้าเนี่ยแหละที่เราเลือกแล้วก็มัดจำกันไปแล้วเรียบร้อย คุณบีแนะนำหน่อยว่าแบบครัวที่ดีอะค่ะ
ค่ะ
ต้องเป็นยังไง
เอ่อครัวที่ดีก็คือต้องตรงตามใจลูกค้าใช่ไหมคะลูกค้าชอบแบบไหน
อ่าอ่าจริง อืม
มันก็คือครัวในฝันของเขาซึ่งมันจะอยู่กับลูกค้าไปนานเลยยาวเลยสิบปียี่สิบปี
ใช่ใช่
ทีนี้ข้อดีของโรงงานเราหรือว่าของแบรนด์เราก็คือหนึ่งเราเป็นโรงงานเป็นผู้ผลิต
ค่ะ อืม
สองเราเอ่อเลือกสรรวัสดุที่มันมีคุณภาพสำหรับลูกค้าเช่นตอนนี้โครงตู้นะคะ
ค่ะ
โครงตู้เราก็จะคือจะใช้เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ หน้าบานเป็นไม้
อืม
เอช เอ็ม อาร์
ค่ะ
ปิดผิวด้วยเมลามีนค่ะ ส่วนตัวหน้าบานสีพ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีพ่น high gloss ก็คือสีพ่นรถยนต์ เรามีโรงงานพ่นของเราเองก็คือ เขาจะพ่นทั้งหมดห้าด้าน ด้านในก่อนพ่นนะคะ ตรงนี้เราจะปิดเมลามีนก่อน
อ๋อ
หนึ่งชั้น ใช่ค่ะ สีจะไม่หลุดลอกแล้วก็ไม่กระเทาะออกค่ะ เพราะว่าเราอบทั้งหมดอะค่ะ
อืม
กรรมวิธีของรถยนต์นะคะ ในการทำสีรถยนต์ก็คือใช้
ก็คือทำสีเหมือนทำสีรถยนต์เลย
ใช่ ค่ะชาวบ้านไม่มีกลิ่น
เวลาเราติดตั้งแล้วก็คือจะไม่มีกลิ่นเลยเพราะนี่เราเข้ามาไม่มีกลิ่นเออ
ใช่ไม่มีกลิ่นเลย ใช่ค่ะก็คือของเราก็คือไม้เราใช้เป็นเกรดเขาเรียกว่าเกรด
ใช่
อี ศูนย์ก็คือเรื่องสารฟอร์มาลินไฮด์ใช่ค่ะ
ค่ะ อืม
ที่เวลาเราไปซื้อตู้ถูกๆอะค่ะ ลูกค้าสังเกตใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาเราเปิดไปแล้วมันจะมีกลิ่นฉุนเข้าจมูกใช่ไหมคะตัวนั้นก็คือ
อ่าอ่าใช่ใช่
เขาอะใช้ไม้ที่มันมีสารฟอร์มาลินไฮด์เยอะด้วยด้วยเกรดของไม้เขาค่ะ
อืม ค่ะ
ของเราก็คือเป็นไม้ที่อยู่ เหนือเกือบเป็นสุดแล้วก็คือเป็นไม้เอช
อ่า
เอ็ม อาร์ กันชื้นใช่ค่ะ
อ่า
สามารถโดนน้ำใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดได้
และอย่างนี้พวกที่เป็นรอยขีดข่วนอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีโอกาสที่จะเป็นรอย
อ่า
ใช่เพราะเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ที่บ้านนี่
เอ่อ
ใช่ใช่
ปัญหาของเราใช่
ถ้าเป็นถ้าแนะนำลูกค้าอยากแนะนำเป็นสีเอ่อกอสจะทน
กอส
อ๋อสีเงา
กว่าใช่สีเงา
เทคนิคเนอะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าในอนาคตสมมติว่าลูกค้าใช้ไปแล้วเกิดมันเป็นรอยอุบิเหตุจริง เรามีบริการ service ให้ใช่
อืม
เหมือนอู่ซ่อมรถอะครับถอดมาเคลมได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะถอดมาได้
เอออันนี้ดีจัง
ใช่นี่แหละที่ไม่มีคนรู้
อืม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 
ใช่ถอดมาเคลมได้ค่ะหรือว่าในอนาคตแล้วทางคุณกิฟต์สมมติคุณกิฟ
เห็นไหม
ค่ะ
ต์ใช้ไปสิบปีต้องกิฟต์ว่าเอ๊ะเบื่อแล้วเบื่อสีนี้
ค่ะ อ่ะเบื่อสี อ่ะ
อยากเปลี่ยนแค่หน้าบานก็ทำได้ค่ะ
อ๋ออาจจะเป็น
เห็นไหม
ใช่
two-tone ก็ได้อะสีเดิมเป็นสี่ขาวหน้าบานเราเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีอะไร
ใช ได้หมดค่ะ
อ๋อ
เพียงแค่คุณจ่ายตังค์เพิ่มนี่
<laughs>
ถอดมาเคลมได้
อ้าวแต่ดีนะเพราะว่าส่วนใหญ่หน้าบานมันเบื่อไงเออ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าโครงตู้บางทีอ่ะมันมันดีอยู่แล้วเราไม่ต้อง
อืม
เราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดก็ได้ save งบประมาณลูกค้าไปด้วยในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ถ้างั้นก็ถ้าเป็นมีน้องหมาเนาะที่แบบชอบตะกุยอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเป็นสีกอส
ใช่
กรอบเนาะ
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งเรา
แต่ใช้ไปนานใช้ไปนานๆเกิดมีรอยอยากอยากทำสีใหม่ทำไ
ได
ทำ
้
ด้เรียกช่างเขาไป
ได้ใช่ใช
ใช่
่
ถอดเลย
ตอนแรกของเราก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
matte ทั้งคู่แต่พอพูดถึงเรื่องเนี้ยเรากลัว
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนแล้ว
เพื่อนมาบ้าน
ต้องเปลี่ยนแล้ว
เพื่อนมาบ้านก็คือตะกุยถ้าตะกุยปุ๊บงั้นเราเป็นอันนี้เลย
<laughs> เอ่อก็แนะนำสามารถทำ two-tone ได้เหมือนที่คุณกิฟต์เลือกอะค่ะก็คือข้างล่างเป็นสีเงา
อ๋อ แล้วก็ข้างบน matte
แล้วข้างบนเป็นสี matte
คนละสีก็ได้ด้วย
ใช่ คนละสีก็ได้ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มค่ะ
ได้ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณบีมากนะคะแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ
lavaredo มากๆด้วยที่แบบเปิดให้พวกเราได้เข้ามาแล้วจริงๆก็คือน้องหมาเข้ามาได้นะทุกคนแค่โทรโทรมาจองโทรใช่โทรมาแจ้งล่วง
ได้ค่ะ โทรแจ้งล่วงหน้า
โทรมาแจ้งหน่อย
หน้าแล้วก็เข้ามามีห้องรับรอง
ได้ค่ะ
นี่
คือข้างนอกอะมันไม่ได้ติดแอร์แล้วก็
ใช่ค่ะ
เด็กๆก็มีห้องแอร์ให้ก็คือออฟฟิศของพี่เขาเขาต้อนรับดีมากๆนะคะยังไงขอบคุณคุณบีมากเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับดีไซเนอร์ต่อขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ได้ขอบ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเราไว้มารอดูที่ดีไซเนอร์เขาจะออกแบบให้เรานะคะว่าจะเป็นยังไงก็ตอนนี้เขามาเปิดอยู่ที่บุญถาวรบางนาน้องหมาเข้าได้ด้วยดูไม่ออก
บ๊ายบาย
ดูไม่ออก ใช่
Two hours later.
ตอนนี้อย่าไปยุ่งช่างเลย <laughs> เดี๋ยวเขาไปดูข้างในดีกว่า
ยังไม่เสร็จ
เออเพราะมันยังไม่เสร็จเดี๋ยวมันเละนี่ไง ส่วนหน้าต่างพ่อเลือกค่ะอันนี้เลือกเพราะอะไร
ใช่เลย
เลือกเพราะอะไร
มัน มันสามารถมีรูระบายอากาศอยู่ข้างล่างอุปกรณ์เฉื่อยนี่
นี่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 เป็นแบบนี้ เออ
นี่ เวลาแบบว่าไฟดับหรืออะไรยังไงยังมีลมเข้ามาได้เด็กๆยังมีอากาศหายใจแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีมุ้งลวดมาเลย
ใช่มันมีมุ้งลวดมาเลย
เพราะ ลองเทียบกับอันเก่าดูเนี่ยทำดูดิ
เอ้ย เออไม่มีอะไรเลยค่ะ
ใช่
ก็คือแบบเออแค่เนี้ย
อ่ะสู่ข้างนอกเลย
แล้วก็คือบางเบามาก
บางมากใช่
เออเราเราบ้านเราอ่ะคือต้องมีมุ้งลวดที่เราคุยกันไว้เลยว่าต้องมีเพราะเราชอบเปิดให้อากาศมันโฟลว์
อืม ใช่
คือช่วงเช้าอะไรเงี้ยหรือช่วงเย็นอ่ะอากาศมันไม่ร้อนก็คือเปิดพัดลมไป
เพราะว่า บ้านเราลมเข้ามาจากฝั่งนั้นลมเย็น
ใช่ใช่เนี่ยข้างเนี้ย แล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงมาดูหลังคาข้างๆมาแล้ว
ใช่
นี่นะจ๊ะ นี่หลังคาข้างๆมาแล้วนี่ ตรงนี้เป็นระเบียงที่อาบน้ำเตยตองนี่เนี่ยคือโซนอาบน้ำหมา
อ๋อนี่ที่อาบน้ำหมา
เราปูเป็นกระเบื้องแล้วเดี๋ยวตรงนั้นอะลงเป็นร่องแล้วเทหินให้น้ำไหล
อืม
อืม
แล้วฝั่งนี้ก็เป็นสนามหญ้าจินตนาการเอาไปก่อน
ใช่ใช่แต่นี่ก็คือแบบ